ควรจะรักมาช่วยเหลือกันไม่มีใครมาทำลายความรักของเราได้เราสามคนจะรักกันตลอดไปท <Yeah! S 1> ันไม่ใช่ผู้หญิงเห็นแก่เงินและชื่นชมคนรวยที่ซื้อทุกอย่างที่ตัวเองต้องการทันรู้ทันความคิดของคุณแกกำลังจะแพ้ก็เลยใช้วิชามาแย่งแฟนฉันฉันไม่เคยแย่งของของใจย นจะแต่งงานกับคุณไตรไม่ได้นะทําไมล่ะดาวเพราะว่าฉันรักเขาคนที่ไม่มีใจให้กันจะเจอกันอีกเลยตอไปเนี่ยฉันจะตังแต่หัวใจของตัวเองพิฐานเรื่องนี้ขอสอให้รู้ว่าไม่มีหลักแท้ในหมู่เพื่อน